ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ วันนี้มีล้อก๊อปของตัว Westsport หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เนี่ยเต็มประเทศเลยนะครับ แล้วก็เป็นล้อที่แบบคุณภาพต่ำเยอะ คุณคิดดูแล้วกันว่าประเทศไทยมันอยู่ประเทศที่แม่งมีความก๊อปปี้กันเยอะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาคุยกันโหนกนะครับในหัวข้อที่ว่าล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ แตกต่างกันยังไงนะครับ สิ่งที่วันนี้เราจะมารีวิวนะครับล้อทั้งหมดไม่ได้เป็นล้อแท้ แต่เป็นล้อที่มีตระกูลที่มีชื่อเราว่า Flowforming นะครับผมขอพูดถึงราคาเลยละกันแม่งเดี๋ยว พูดทุกคลิปนะ แต่ก็ทุกทุกคลิปแม่งก็จะมีคนถามว่า เฮ้ยพี่โหนกล้อ เอ็น เค กับล้อออโต้เนี่ยเท่าไหร่ ฟังผมนะครับ ขอบ สิบห้า เนี่ยนะครับที่ร้านผมขายราคาเดียวคือราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขอบ สิบเจ็ด ชุดละ สองหมื่น บาท ขอบ สิบแปด ชุดละ สองหมื่นหกพัน บาท ไม่ว่าคุณจะซื้อ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น หรือ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับที่ร้านเราจะขายคุณในราคานี้ ส่วนถ้าคุณมาซื้อพร้อมยางหรืออะไรก็มาลองดูโปรโมชั่นแต่ละตัวละกันนะครับ ตอนนี้ก่อนเราจะพูดถึงการขายของกันเนี่ยเราขอพูดถึงหน้าตากันนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนแหละว่าไม่ว่าจะเป็น ที ซี ตัวนี้คือ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ตัวนี้คือ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาทำตัวหนังสือ N กับ X ไว้ที่ตรงล้อให้ดูแล้วกันนะครับ คราวนี้ผมอยากอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับล้อสองตัวนี้เป็นล้อของค่าย Westsport ทั้งคู่นะครับต้องบอกก่อนแหละว่าลักษณะล้อเนี่ยถ้าดูด้วยผิวเผินจะรู้สึกว่าล้อเนี่ยเหมือนหน้าตาเดียวกันนะครับแน่นอน ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ กับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยต่างกันที่ลักษณะของการวาดก้านนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวล้อเองเนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกันเลยคือแม่งมีทั้งหมดสิบก้านนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก้านตัวนี้ก็มีเหมือนกันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบก้านนะครับ คราวนี้ พูดยังไงดีวะคือลองสังเกตนะกันมือที่ผมจับ นะครับมือที่ผมจับทั้งสองก้านนะครับก้านนี้ลองสังเกตดูบริเวณปลายก้านตรงบริเวณมือที่ผมจับออกมาด้านนอกเนี่ยตรงนี้นะครับก้านจะมีลักษณะโค้งลงมานะครับพอจะสุดขอบด้านหลังตรงมือตรงนี้นะครับจะมีเนื้อออกมาเพิ่มตัวนี้จะออกแบบมาเพื่อที่เราเนี้ยนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ จะกุ้นเพื่อเอาลมเข้าคาลิเปอร์เบรกนะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกคุณว่า หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เนี่ยนะครับเป็นล้อที่มีโค้งข้างหลังก้านล้อตัวนี้นะดูดีๆ นะครับดูดูดูมือผมนะตัวนี้แม่งเท่ากันตัวนี้แม่งเหมือนกันเป๊ะเลยซ้ายกับขวาแต่พอมาตรงนี้ปั๊บตอนนี้มันจะก้านมันจะลึกมาถึงบริเวณตรงนี้หมายความว่าตรงนี้มันจะแอนลมเพื่อเอาลมเนี่ยควักเข้าคาลิเปอร์เบรกที่อยู่ด้านหลัง นะครับแต่ต่างกันครับตัว หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยจะไม่เป็นแบบนั้นคือ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยนะครับจะมีลักษณะก้านล้อที่ตรงและจะไม่มีกุนด้านใน จะมี curve เบาๆอยู่ที่ด้านหลังก้านนะครับแต่ละก้านจะไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ Curve จะอยู่ก้านนี้ ด้านนี้จะไม่มี curve ให้คุณ ดูดีๆนะครับ ตัวนี้จะมีกุ้น ตรงนี้จะไม่มีกุ้น แต่ถ้าเป็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ซ้ายกับขวาจะมีทั้งคู่นะครับ และก้านก็จะออกแบบมาว่าถ้ากุ้นก็จะอยู่กับกุ้น ขอบไม่มีเลยก็คือจะไม่มีเลย ลองสังเกตก้านตรงนี้ดู อ่ะ ทุกคนดูมือผมดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เราวางจากบริเวณนี้มาวิ่งมาสุดปุ๊บ ฝั่งนี้จะสุดเลย ไม่มีเนื้อ แต่ฝั่งนี้จะมีเนื้อ พอเนื้อเนี่ยจะสัมผัสกับเนื้อ แต่ตรงนี้ขอบจะไม่มีเลย แต่ถ้าเป็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นแบบอย่างเงี้ยทั้งสี่ใบ ให้ทั้งลูกเลย ก็คือมันจะเป็นโค้ง โค้ง โค้งทุกอัน ทุกคนเข้าใจกูไหมวะ น่าจะเข้าใจกูเนาะ ก็คือง่ายๆเนี่ยอันเนี้ยมันจะโค้งใส่ทั้งหน้าและหลังอะ เนี่ยมันโค้งใส่เลย แต่ถ้าตรงเนี้ยมันจะมีโค้งแค่ก้านเดียว อีกก้านหนึ่งจะไม่โค้ง หมายความว่าทั้งหมดมีสิบก้านเนี่ย มันจะแบ่ง เป็น โค้งที่อยู่ข้างซ้าย ข้างขวาก็จะไม่มีโค้ง แต่ส่วนตัวนี้จะโค้งซ้ายและโค้งขวา ดูในกล้องงงปะ กูว่าน่าจะชัดนะ เออ ฉะนั้นน่าจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนคือ เฮ้ย ถือถ้าคุณเป็นคนชอบแบบ original part เนี่ย original part คือ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น มีผลิตสีไหน จริงๆ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น โด่งดังอ่ะ คือ N ตัวนี้นะ นี่คือสีแบบ original part เลย เขาเรียกว่าสี ที เอส Titan นะครับ ที เอส Titan มันคือสี คือสีบ้านเราเรียกกันภาษาตรงๆ คือสีไข่ไก่นะครับ สีไข่ไก่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีแท้ ซึ่งหมายความว่าถ้ามึงไปซื้อล้อสีอื่นเนี่ย มันก็จะไม่ original part ไง แต่คนไทยเนี่ยมันไม่ได้สนใจ original part มันสนใจว่ากูชอบล้อสิบก้านเนี่ย กูจะไปซื้อสีอื่น ฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ว่า แต่แค่จะบอกว่าถ้ามึงต้องการแท้และเหมือนแท้ไม่ต้องซื้อเลยสีนี้ เพราะสี original part มันออกแต่สีนี้เว้ย ฉะนั้นผมจะบอกทุกคนเลยว่าอันนี้คือสี original part ตัวเดียวของ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น แต่คนไทยที่ผมบอกแหละครับ จะมักจะชอบสี ดี จี เอ็ม สี Black Chromium อ่า ฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่าเฮ้ย คือต้องบอกก่อนว่าเราเองเนี่ยชอบล้อแบบไหน คือคุณควรจะซื้อล้อที่คุณชอบ และสีตามที่คุณชอบนะครับ คุณจะชอบ X หรือคุณก็ชอบ N ก็มาเลือกเอาละกันว่าคุณชอบตัวไหนมากกว่ากันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือความแตกต่างในคลิปนี้ว่าจริงๆแล้วต่างกันที่ก้านนะครับ แล้วก็น้ำหนักผมบอกเลยว่าจะออโต้ไอจะออโต้หรือจะ เอ็น เค เนี่ยผมว่าน้ำหนักมันใกล้เคียงกัน เพราะล้อมันเป็น flow forming เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องมา discredit กัน ล้ออันนี้เบากว่าอันนั้น อันนั้นเบากว่านี้เฮียมันกรรมวิธีผลิตเดียวกัน ฉะนั้นมึงอย่ามามโนกันว่าเฮ้ยอันนี้เบากว่าอันนั้น อันนั้นเบากว่านี้ เบากว่าระดับกิโลเนี่ย มึงเอาเงินไปทำให้รถมึงแรง กูว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะ ฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยบางคนแม่งบอกว่าใส่ล้อเบาประหยัดน้ำมัน ขับทำยังไงให้ประหยัดน้ำมัน มึงขับรถไม่ต้องเร็วแม่งประหยัดน้ำมันกว่าใส่ล้อเบาอีก อันนี้ลอง sharing ข้อมูลกัน คือจะบอกว่าอย่าอย่ามาบอกว่าล้ออันนี้ก็ flow form อันนี้ก็ flow form บางคนบอกเป็นเด็กออโต้บอก เอ็น เค ไม่ดี บางคนบอกเด็ก เอ็น เค ออโต้ไม่ดี พื้นฐานความจริงมึงยังไม่ได้รู้เลยว่าจริงๆเขาเกิดจากโรงงานเดียวกันหรือเปล่านะครับ มึงมา discredit กันเนี่ย โรงงานเขาแม่งก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น ฉะนั้นเราแค่จะบอกทุกคนว่าคุณซื้อของอ่ะ คุณดูตัวเองว่าคุณชอบตัวไหน นะครับราคามันเป็นสิ่ง subset อยู่แล้วผมเคยบอกแล้วว่าราคาล้อ Flowform มันเนี้ยมันเท่ากันทั่วประเทศคุณจะไปชอบล้อแบรนด์นี้แบรนด์นั้นมันเรื่องของคุณแต่ผมอยากให้คุณเนี่ยสนใจเรื่องดีไซน์ว่าดีไซน์ตัวนี้มันโดนใจคุณหรือเปล่า ฉะนั้นซื้อล้อเนี่ยมันต้องซื้อตามหน้าตา นะครับล้อล้อรถยนต์เนี่ยมันคือหน้าตาของรถเลยแหละมึงชอบตัวไหนก็เลือกล้อตัวนั้นนะครับคราวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เนี่ยคือถ้าเป็น หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยก็จะเป็นค่ายของ เอ็น เค เอ็น เค เนี่ยเขาก็จะมีสี ที เอส Titan คือสีนี้สีเอ่อ ดี จี เอ็ม คือสีเทานะครับสีเอ่อ Dark ก็คือสี Hyper นะครับแล้วก็จะมีสี Black Chromium ก็คือสีที่มันเป็นโครมเลยนะครับอ่าประมาณนั้นอันนี้เป็น ดี จี เอ็ม อันนี้เป็น Black Chrome นะครับคราวนี้อ่าอันนู้นเป็น Dark อันนู้นเป็น Dark อ่าให้ลูกค้าดูเลยอ่ามี Dark อยู่พอดี ไอสีเนี้ยขายดีที่สุดคือสี เอ็น เค Dark นะครับผมอ่าต่อมานะครับผมก็จะพูดถึงตัวบริเวณของล้อที่เป็นออโต้เออจะบอกงี้ก่อน คือวันนี้ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ X เนี่ยมีผลิตในขอบ สิบห้า กับขอบ สิบเจ็ด แล้ว แต่ขอบสิบไม่ขอบ สิบห้า กับขอบ สิบแปด คือสองตัวนี้มีผลิตขอบ สิบห้า ขอบ สิบแปด ทั้งคู่ชอบ N ก็มาดู เอ็น เค ชอบ X ก็มาดูออโต้แต่กับการทอเป็นขอบ สิบเจ็ด เนี่ยจะมีแต่ เอ็น เค ทำอยู่ตอนนี้คือ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น ขอบ สิบเจ็ด เนี่ย เอ็น เค ทำแล้วแต่ X Auto ยังไม่ทำ นะครับฉะนั้นผมก็จะบอกทุกคนว่าวันนี้ถ้าคุณมาชอบล้อโทนสี คือ base สีล้อเนี่ยจริงๆอ่ะอย่าง ศูนย์ห้า เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้มันก็จะมีสีที่เขาเรียกว่าสีขาว สีขาวสีดำสีเทาเงาโอ้สีไอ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 ออโต้เนี่ยสีจะเยอะนะครับแต่ เอ็น เค เนี่ยสีจะน้อยฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมบอกคุณแหละว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องมาตัดเอาไว้ว่าคุณตัวคุณเองเนี่ยคุณชอบล้อสีอะไรแล้วรถคุณมันเป็นสีอะไรนะครับเพราะถ้าคุณเลือกล้อผิดสีตัด contrast ผิดสีคุณก็รู้สึกว่าล้อเนี่ยแม่งดูลาว ผมพูดถูกไหมคราวนี้เดี๋ยวพอมาดูตัวเล็กและมาลองดูสีล้อที่ดูล้อที่มันดูลักษณะใหญ่ขึ้นนิดนึง นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับก็แน่นอนตัวนี้ N ตัวนี้ X นะครับตัวนี้จะเป็นสีที่มีชื่อว่า Black Chromium นะครับลองดูดีๆ Black Chrome เนี่ยข้อเสียของมันคือหนึ่งถ้าล้อมันไปโดนเบียดเมื่อไหร่เนี่ยล้อจะต้องทิ้งทันทีไม่สามารถซ่อมสี Black Chrome ได้ต่อให้คุณซ่อมสี Black Chrome ได้ก็ซ่อมมาไม่เหมือนเพราะการทำสี Black Chrome คือการทำสีแบบ sputtering นะครับคือการสาดสีไปสาดสีมาจนได้สีเป็นล้อตัวนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะใช้เคมีในการทำสีล้อฉะนั้นสี Black Chrome เนี่ยเวลาซ่อมเนี่ยมูลค่าแม่งก็ไม่ต่างกับการซื้อใหม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณไปขับล้อเบียดในสี Black Chromium ผมแนะนำให้คุณซื้อล้อใหม่ซะเพราะซ่อมยังไงผมว่ายากราคาซ่อมราคาค่อนข้างจะสูงนะครับตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับตัวนี้เป็นสีที่ขายดีที่สุดสีหนึ่งเขาเรียกว่าสี ดี จี เอ็ม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ เอ็น เค นะครับคือผมจะวางให้ดูว่านี่ เอ็น เค อันนี้ Auto นะครับแต่สีแต่ละสีเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคนชอบไปคือจริงๆถามว่าเรามีครบทุกสีไหมคือที่ร้านผมมีครบทุกสีแต่ผมอยากให้ทุกคนมาดูว่าสุดท้ายเนี่ยคุณชอบล้อสิบก้านของแบรนด์ไหนนะครับผมไม่ต้องคุยกันเรื่องความแข็งแรงนะครับไม่ต้องคุยกันเรื่องสเปคเพราะสเปคมันใกล้เคียงกันมากนะครับมึงคุยกันว่ามึงชอบตัวไหนดีกว่านะครับเพราะว่าการซื้อล้อที่แท้จริงแล้วมึงต้องซื้อตามความชอบนะครับส่วนเรื่องยางเรื่องสตาร์ทเรื่องช่วงล่างเนี่ยให้หน้าที่เป็นหน้าที่ผมหรือทีมงานผมเป็นคนแนะนำคุณดีกว่านะครับเพราะผมบอกแล้วว่ามาซื้อล้อที่ P สองพันสิบสาม เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณได้แน่นอนคือการแนะนำเว้ยคือเราอาจจะไม่ได้มีราคาแบบโหดร้ายหรือแบบไอ้เหี้ยไม่ได้คือเราทำธุรกิจเนาะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกทุกคนคือสิ่งหนึ่งที่ผมมอบให้ทุกคนเสมอเนี่ยคือการแนะนำนะครับผมมีคำแนะนำดีๆและ การบริการดีๆและหลังการขายที่ดีฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาคุณไปซื้อล้อเนี่ยทุกคนแม่งแสวงหาล้อที่แม่งมีคุณภาพกับราคาที่ต่ำผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับวันนี้มีล้อก๊อปของตัว West Sport หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ เนี่ยเต็มประเทศเลยนะครับแล้วก็เป็นล้อที่แบบคุณภาพต่ำเยอะฉะนั้นผมจะบอกทุกคนว่าคุณไปซื้อล้อกันเนี่ยคุณระวังกันนิดนึงนะครับแม้กับล้อออโต้กับล้อ เอ็น เค เนี่ยมีคนก๊อปล้อเขาเลยนะครับคุณคิดดูแล้วกันว่าประเทศไทยมันอยู่ประเทศที่แม่งมีความก๊อปปี้กันเยอะนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะมีปัญหาคือผู้บริโภคอย่างคุณเนี่ยแหละกำลังจะสุ่มอยู่ในกลุ่มสุ่มเสี่ยงว่าซื้อมาแล้วปลอดภัยหรือเปล่านะครับเพราะคุณจ่ายเงินเท่ากันนะครับแต่คุณได้ล้อคุณภาพเดียวกันหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผมจะฝากไว้ให้ทุกคนคิดแต่ผมจะปิ้ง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 ให้ดูแล้วกันตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายคือขอบสิบแปดเนี่ยของตัว เอ็น เค เนี่ยจะมีทั้งหมดตัวนี้จะเป็นสี เอ็น เค ดี จี เอ็ม อีกสีหนึ่งคือสี เอ็น เค Dark สีต่อมา มีสี Dark นะครับแล้วก็จะมีสีเอ่อ ที เอส Titan นะครับแล้วก็จะมีสี Black Chromium นะครับแล้วก็จะมีสีเงินสี Silver นะครับตัวพอมาเป็น Auto Option ปั๊บเนี่ย Auto Option สีจะเยอะนะครับมีสี Black Chromium มีสี ดี จี เอ็ม มีสีกันด้านมีสี เอ่อเงินมีสีขาวมีสีเทาประมาณนี้ นะครับ น่าจะหมดแล้วเพราะว่าเอออีกเรื่องหนึ่งขอแจ้งหน่อยเราสังเกตดีๆนะครับล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น เนี่ยจะไม่มีฝาให้คุณฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเซียนอยากได้ฝานะครับเพราะว่าเวลาคุณใส่ฝาปั๊บล้อคุณจะปลอมทันทีเพราะ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น จริงๆเขาก็ไม่ค่อยใส่ center cap กัน นะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละทุกคนน่าจะหายไขข้อข้องใจสำหรับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น กับ หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ แล้วเนาะนะครับก็ขออนุญาตฝากร้านหน่อยละกันนะครับร้านผมมีทั้งหมดสองสาขานะครับสาขาแรกคือสาขาบางใหญ่อีกที่หนึ่งคือสาขาติวานนท์สะดวกสาขาไหนเรียนเชิญสาขานั้นนะครับและอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆขอให้ทุกท่าน ขับรถโดยสวัสดิภาพนะครับมีอะไรเรื่องรถยนต์ปรึกษาก็แวะเข้ามา P สองพันสิบสาม ได้สวัสดีครับ